สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับร้าน Tzarbikeshop นะครับ ก็วันนี้เนี่ยผมจะพามาติดตั้งเจ้าตัวการ์ดแฮนด์นะครับ ก็วันนี้จะเป็นรถรุ่น CB650F นะครับ แต่ว่าตัวการ์ดแฮนด์เนี่ยเราสามารถติดตั้งได้กับทุกรุ่นเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมพาไปดูกันดีกว่าครับ ว่าจะติดตั้งกันยังไงดีครับสำหรับตัวการ์ดแฮนด์ที่เราจะมาติดตั้งกันวันนี้นะครับ ก็จะเป็นการ์ดแฮนด์แต่งตัวนี้นะ เป็นของ AMV นะครับ ตัวนี้ก็ชิ้นงานแข็งแรงนะครับ ช่วยป้องกันเวลารถเราเกิดการล้มหรือการกระแทกนะครับ มันก็จะค้ำตัวรถไว้ได้ด้วยเหมือนกันนะครับ แล้วก็สำหรับอุปกรณ์นะครับเขาก็จะมีเป็นตัวบูทนี้นะครับ แล้วก็น็อต เป็นตัวบูทนี้สำหรับไว้ยึดกับตรงปลายแฮนด์นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปแนะนำตอนติดตั้งอีกทีหนึ่งนะครับ ก็อันนี้เขาก็จะให้อุปกรณ์มาครบ สามารถติดตั้งได้เลยนะครับ ตัวนี้ ก็เดี๋ยวเราไปดูตอนติดตั้งกันเลยดีกว่าครับ สำหรับตอนติดตั้งนะครับ อย่างแรกเลยเวลาเราถอดตัวตุ้มปลายแฮนด์ออกนะครับ บางรุ่นนะครับ แล้วแต่รุ่นด้วยนะ บางรุ่นเขาก็จะมีตัวก้านให้ข้างในอยู่นะครับแล้วสำหรับบางรุ่นก็จะไม่มีตัวก้านให้นะครับ ถ้ารุ่นที่ไม่มีตัวก้านเนี่ย เราก็สามารถใช้บูชรองของตัวการ์ดแฮนด์ตะกี้นะครับ สามารถตอกเข้าไปในแฮนด์แบบนี้นะ อันนี้คือที่ผมตอกไปแล้วนะครับ มันจะอยู่ประมาณแบบนี้ แล้วเราก็จะยึดน็อตกับตัวการ์ดแฮนด์เข้าไปในนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่า ตัวเนี้ยเราทำมันเรียบร้อยแล้วเนาะ อันนี้นะผมก็จะยึดน็อตเข้าไปนะครับ นี่เนี่ยเราก็ขันแน่นได้เลยครับ สำหรับตัวการ์ดแฮนด์เนี่ยเราก็สามารถติดตั้งเองได้ง่าย ๆนะครับ ตัวนี้ติดตั้งไม่ยากเลย อย่างที่ผมบอกนะ เราจะมีอุปกรณ์ให้ในชุดอยู่แล้วนะครับ เราก็ใส่กับตัวปลายแฮนด์ได้เลยนะ ตัวนี้ อันนี้นะผมก็ขันยึดไว้ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เราก็ติดตั้งใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวนี้มันจะไม่โดนพอดีเลย ก็เป็นตัวการ์ดแฮนด์ไว้ป้องกันตัวรถเวลาล้ม หรือว่าไปเกิดการเฉี่ยวชนอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ ก็สำหรับการ์ดแฮนด์เนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับ มันสามารถใส่ได้กับรถทุกรุ่นเลยนะครับ แล้วก็ สำหรับอุปกรณ์ติดตั้งเนี่ยเขาก็มีมาให้ครบเซตเลยนะครับ สามารถติดตั้งตามวิธีที่ผมแนะนำได้เลยเนาะ ก็สำหรับตัวนี้เนี่ยก็ เป็นตัว การ์ดแฮนด์ใช้งานได้ดีมากเลยนะครับ ตัวชิ้นงานเนี่ยเขาก็จะแข็งแรงมากเลยครับ มันจะไม่สั่นเวลาขับขี่หรือโดนลมหรืออะไรอย่างนี้นะครับจะป้องกันตัวชิ้นงานได้ดีมากเลย ก็สำหรับ การติดตั้งตัวการ์ดแฮนด์วันนี้นะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคลิปต่อไปเนี่ยใครอยากให้ผมติดตั้งอุปกรณ์ชิ้นไหน หรือว่าติดตั้งกับรถรุ่นไหนอีกก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้การติดตั้งการ์ดแฮนด์ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปต่อไปของทางร้านกันด้วยนะครับ